196 เพชรนะฮะ ใช้ทันทีครับผม แบบ 10 ฮะ ซื้อทีละ 10 เปิดทีละ 10 มา เฮ้ย ตั้งใหม่ไม่เสร็จสักที <laughs> เอาละครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Garena Speed Drifters กับผม MRSilver นะครับ ใน part นี้เราก็จะมาเปิดกล่องใหม่กล่องแดง Mythic Realm Box นะครับ ก็จะเป็นกล่องเทพนิยายจีน เหมือนหนังจีนกำลังภายในราวๆนั้น ส่วนตัวละครผู้หญิงผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นชุดแนวไหนนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปดูแล้วกันเนาะ โอ้ ก็จะมีมาอยู่ 4 ส่วนนะครับ ที่อยู่ในกล่องนี้ ส่วนแรกก็คือหมวกนะครับ หรือทรงผมนั่นเอง จอมยุทธกำลังภายในครับ ส่วนที่ 2 ก็ชุด ส่วนที่ 3 นี่ก็คือปีก ปีกเนี่ยคล้ายๆหงแดงนะครับ <laughs> หงแดงนี่ไม่ใช่ทีมนักเตะนะ แต่เป็นหงไฟหรือฟีนิกซ์ไฟแล้วกัน เพราะว่าปีกตรงนี้มันใกล้เคียงหรือคล้ายๆกันนะครับ และที่ทีเด็ดที่อยากได้เลยนะในกล่องนี้เลยก็คือล่มนั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถือไม้จิ้มฟัน ไม้จิ้มฟันที่ไหนล่ะ ขนมดังโงะโมจิ ไม่ใช่แล้ว ขนมอะไรสักอย่างถือที่ไม้มันไม่ค่อยเข้ากับชุดสักเท่าไหร่ ยังไม่ได้เลยชุดอะ <laughs> มันจะเข้าอย่างไง ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมกันด้วยนะครับ คือไม่ใช่มาแค่กล่องนี้กล่องเดียวนะ ที่สามารถเปิดด้วยเพชรนะครับ ก็ยังมีในส่วนของกล่อง Dragon Passion Box ที่เราสามารถเปิดด้วยคูปอง S ได้นะครับ ก็จะเป็นชุดแบบนี้นั่นเอง มาทั้งทรงผมเสื้อผ้ารองเท้าปีกแล้วก็คาถาโอ้โห ผมว่ามันครบมากกว่าก่อนหน้านี้อีกนะ แต่ก่อนหน้านี้ไม่มีรองเท้าให้เรานั่นเอง ก็ปีกแดงพร้อมออร่า แต่ผมว่าออร่าของชุดอันนั้นอะเท่กว่านะครับ ประมาณนี้ รู้สึกว่ามีแหวนด้วยนะ แต่แหวนกดใส่ไม่ได้นะฮะ เราสามารถเอารถออกได้ไหมโอเค ออกได้นะครับ เอาเป็ดออกได้ด้วย แต่คู่กับเป็ดน่าจะน่ารักกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตกิจกรรมด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเปิดในส่วนของกล่องใหม่ กิจกรรมแรกนะครับ Log in 7 วัน รับรถ 7 คันไปฟรีๆ ซึ่งก็มีตั้งแต่วันที่ 4 ไปจนถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์เลยทีเดียวนะฮะ คันแรกก็คือคันนี้นะฮะ Noble ถ้าใครหลายๆคนเนี่ยไม่รู้ว่าจะลองเล่นรถอะไรแล้วไม่มีรถขี่นะครับ ก็สามารถมาลองรถพวกนี้ขี่ได้นะฮะ คันที่2นะครับเป็นคอนของวันที่ 5 กุมภาพันธ์นั่นก็คือ Dodge รถนกพิราบขาว และคันต่อมานะครับวันที่ 6 กุมภาพันธ์เป็นรถ Big Q รถสีส้ม รถแรงแซงที่โค้ง ทุกโค้ง ทุกโค้ง ก็ไปรับกันด้วย ต่อมาวันที่ 7 นะฮะ Shadow Style รถแห่งการบุกล้อใหญ่ชนแหลกแจก โอ้ย <laughs> มีแต่คนด่านะฮะ ขี่รถแล้วไปชนเขา <laughs> ต้องบอกว่าคือทางเปิดตัวมันต้องชนจริงๆ ต่อมาวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับ เราก็จะได้รถสีนี้นะฮะไปขี่เล่นๆนะครับ วันที่ 9 นะครับ ก็จะเป็นรถอันนี้ และคันที่ 7 วันที่ 10 กุมภาพันธ์ก็จะเป็นรถคันนี้ฮะ White Phantom รถล้อแม็กสีส้ม คันนี้บอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับ ยิ่งท่อไอพ่นเนี่ย3 รูมันก็3 รูซะส่วนใหญ่นะ และไฟท้ายได้อย่างลูกตาช่วงนี้ก็น่าจะเจอไวรัสจีเข้าสิงนะครับสำหรับรถคันนี้มีลูกตาอย่ายืมไปทิ้งด้วย <laughs> จีร่างไหนไม่รู้อะแต่มันมีลูกตาต้องยิงแล้วล่ะนะครับนั่นแหละก็คือกิจกรรมที่1นะฮะต่อมากิจกรรมที่2ของขวัญตรุษจีนเข้าร่วมอวยพรนะครับเราจะได้รอยดิฟแบบใหม่ไปฟรีๆนะครับก็มีตั้งแต่รอยดิฟลูกตาไม่ใช่ลูกตา lucky draw รอยดิฟเป็นตัวคล้ายๆดารุมะแต่มันไม่ใช่ดารุมะสักทีเดียวก็เป็นตัว lucky draw <laughs> เงื่อนไขเลยก็คือเขาให้เราแข่งเนี่ยด่าน Dragon Light แล้วก็ Dragon Gate นะครับครบ5ครั้งแข่งสลับก็ได้รวมๆแล้วให้ได้5ครั้งเราก็จะได้รับรอยดิฟไปฟรีๆถาวรและก็จะมีในส่วนของ login ครบ3วันและก็5วัน5วันเนี่ยจะได้โคมไฟนะครับไปเป็นรอยดิฟเอฟเฟกต์รอยดิฟนะแล้วก็แข่งกับเพื่อนนะครับครบ5ครั้งเราจะได้รอยดิฟแบบนี้เดี๋ยวเราค่อยไปลองดูว่ามันจะสวยมากน้อยขนาดไหนและแค่เราเข้าสู่ระบบเนี่ยเราก็จะได้รับกระเป๋าต้อนรับปีใหม่เอาไปเปิดรุ่นเหรียญคูปองหรือเครื่องแต่งกายสุดพิเศษนะฮะคุณมีสิทธิ์ได้รับคูปอง S ถึง 2019 ราวๆนั้นเลยก็ว่าได้นะครับต่อมานะฮะนั่นก็คือของขวัญตรุษจีน login รับไอเทมก็จะเป็นในส่วนของ login เข้าวันแรกเนี่ยเราจะได้ไม้ลูกชิ้น เอามาถือแล้วหน้าตามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย5ลูกนะครับ <laughs> แล้วก็ได้รับกล่องที่เอามาลุ้นรับแฟชั่นนะฮะ login วันที่4รับได้เลยแล้วก็ login วันที่5รับนะครับแล้วก็มีในส่วนของหน้าตาแบบนี้ด้วยออกแนวเยิ้มๆนิดหน่อยและนั่นก็คือกิจกรรมซินเจียยู่อี่ไป drift กันไหม <laughs> ครับก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าเนาะกับกล่องแดงกล่องละ20เพชรมาลองดูแล้วกันว่าเราจะได้กี่เซตจัดไปฮะซื้อไปก่อนเลย10ชิ้นนะครับ196เพชรนะฮะใช้ทันทีครับผม แบบ10ฮะซื้อทีละ10เปิดทีละ10จริงๆต้องซื้อ50แล้วก็ค่อยเปิดเอาอย่างนั้นดีกว่าเดี๋ยวรอบหน้าจะซื้อแบบ50นะฮะกดไปก่อน โอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่ออกเลยเอาใหม่เอาใหม่ เปิดไปเปิดไปเปิดไป90เพชรไม่ใช่920เพชร โอเคขาด1อะคุณผู้ชมเพชรผมไม่พออะ เราจะเปิดทีละ10แล้วกัน มาเฮ้ยเอาว่าหมวกถาวรนะครับผมหัวมาแล้วหัวมาแล้วโอ้ ไปตรงนี้ก็ได้ ใส่ก่อนเลยเพื่อเรียกขวัญและกำลังใจแล้วก็เปิดแพ็คนี้กันต่อ10ล่มมาแล้ว7วัน <laughs> มันก็ <laughs> คือมันก็ทะลุเป้าแล้วนะมันได้แล้วไง มันได้อย่างที่เราหวังแล้วอะ ก็เปิดต่อไปครับ เปิดต่อไปชุดนะชุดปีกก็ได้ ชุดและปีก อะไรวะ เอ๊ะดูก่อน คือเขาให้เราเอาไว้ให้คนที่รู้ใจนะครับแหวน ถ้าใครรู้ใจเราก็ไปขอแต่งงานกับคนนั้น เปิดต่ออีกสักนิดนึงแล้วกันนะฮะเพชรไม่พอขาดนิดเดียวเท่านั้นเองอะโอ้โหช้ำตัดไปแบบ10กล่องแล้วกันนะครับ เปิด คือเขาวัดกันที่10กล่องไม่ใช่อะไรหรอกเปิดให้เด็กมันดู เปิด โอ้โหนิ่งนิ่ง นิ่ง เปิดตะลุงโอ้โหรอบสุดท้ายครับคุณผู้ชม เปิดไป เปิดไปโอ้โหเราได้มาแค่2ชิ้นเท่านั้นฮะอีกชิ้นหนึ่งไม่ถาวรด้วย <laughs> 7 วัน กับ 2,000 เพชรนะฮะก็เดี๋ยวมาเปิดคูปองกันต่อนะครับเอาแบบ10ชิ้นเหมือนกันละกันเนาะคูปองผมมีน้อยนะครับเพราะว่าต้องใช้อัพรถ กดไปครับ ไม่ให้รอช้าไม่ได้ครับผมไม่ได้ฮะ แต่เหมือนว่าจะมีกล่อง9เพชรอยู่นะสามารถซื้อได้2ครั้งนะครับ จัดดิ จัดดิ จัดเข้าไป บับโอ้ยเรียบร้อย กล่องแดงแรงฤทธิ์จัดไปด้วยกล่องแดงเปิดแค่กล่องเดียวรถมาไหมไม่มา กล่องสุดท้ายฮะ ปึ๊บ เราต้องยอมรับ <laughs> กับชุดที่เรามีอยู่งั้นเดี๋ยวผมขอแต่งชุดหน่อยแล้วกันนะฮะก็จะเป็นในส่วนของ อ่ะจัดไปฮะเสื้อฟรี2019แล้วก็กางเกงยีน ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เอาเป็นจอมยุทธไป ดิฟรถกันดีกว่านะครับ ดูเป็นไง จอมยุทธ64 <laughs> ถือล่มใส่หมวกมาแข่งรถใส่วิกสิใส่หมวกที่ไหน กระดานนี้ด้วยนะฮะเป็นด่านระดับยาก ด่านรถไฟนะครับไม่ได้ลองมานิดหน่อยน่าจะไม่กี่รอบเท่านั้นเอง โอเคเดี๋ยวลองมาลองดูว่ารถสายฟรี จะแซงได้ไหม ชนไปก่อนนะหนึ่งทีนะครับนี่ไงทางเลี้ยว โอ้โหนี่ไงนี่ไงโอ้ชนยับชนยับ ตรงนี้มีเลี้ยวฮะตรงนี้มีเลี้ยวเลี้ยวก็เลี้ยว โอ้ยโอ้ยอย่าชนอย่าชนชาโด <laughs> ชาโดมันชนน่ะเสียหลักเลย ไปให้ไวไปให้ไกลไปให้ถึง และทางนี้โอ้โอ้ชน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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรีบไปรีบไปรีบไป รีบไป โอเค ใช้ทางลัดให้เป็นประโยชน์นะครับการที่เราแซงข้างหน้าเนี่ย ก็ <laughs> ชนยับเส้นทางนี้แม่งยาก เส้นทางนี้เราต้องซ้อมบ่อยๆนะครับเราถึงจะไม่โดนชน ไปสิเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้าโอ้ยชน โอเค ไปให้ไกลเลี้ยว ดูแผนที่ไว้ดูแผนที่ไว้ ดูแผนที่ไว้ ทางนี้เป็นทางตรง อย่าไปฝักไฟไม่ใช่อย่าไปโอ้ย ไม่ได้ทันได้พูดอะไรเลย มีคนตามเรามา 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 ผู้ชม ไปเร็วไปเร็วโอ้ยเย่ โอ้ยวุ่นวายจริง <laughs> ตะกี้บอกเลยว่า <laughs> ไม่ได้สนใจในส่วนของรอยดิฟเลย มาลองดูรอยดิฟนะครับรอบที่แล้วไม่ได้ให้ดูรอยดิฟนี่ฮะเป็นไงรอยดิฟ แป๊บหนึ่งจะเพิ่งขี่ชน ดิฟก่อนดิฟก่อนนี่โอ้โห โคตรเฟี้ยว นี่แหละรอยดิฟ ทิ้งโค้งไปก่อน ขึ้นดำไปแล้วฮะ ขึ้นดำ <laughs> ชนแบบไม่ให้เลี้ยวเลยแม่ง โหดร้ายมากพวกนี้ ตรงไปตรงไป ตรงไป ตรงไป กดผิดปิดคอมโบ อย่าเพิ่งชนข้าน้อย ข้าน้อยเป็นจอมยุทธนะ โอ้ย ไม่เบื่อการชนบ้างหรือไงเนี่ยพวกนี้ ไป WCW โบสรัวๆจัดทิปไปทิปไม่ใช่จัดทิปนี่มันจัดทิปบินเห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 ิน เอินเข้า เอ้ยเอ้ยขาดนิดนึงแม่งขาด ขาดขาด เลี้ยว ปุ๊บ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  โอ้ยชนชนชน เอาล่ะรอบนี้ โอ้โหเรียบร้อยเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวไปจี เก็บทิปก่อนฮะเก็บทิปก่อน โอ้โหเสียดาย หลอดฟ้าอุตส่าห์เก็บสะสมมา เราต้องแซง โอเวอร์ไหมโอ้คลาว ไม่นะไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ <laughs> จี้ตูดไปแล้วครับผมจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ เลยโอ้ เรียบร้อยเลยตกเลยโอ้โหไปที่3ไปที่4แล้ว กลับคืนได้ไหมไม่ท่าทัน โลภมากไปนิดนึง เดี๋ยวเราจะทิ้งโค้งจังหวะนี้ ทิ้งโค้งจังหวะนี้ เอ้ย เอาละนะอย่างน้อยก็ทิ้งสามวะทิ้งสามเอ้ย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 โอ้โห ที่สี่ ฟังก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับใน part นี้มาเปิดกล่องใหม่ 2,000 เพชรนะฮะ ดูเอาละกัน <laughs> แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้า ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม ไปแล้วครับ